ขอบคุณนะครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับผมเห็ดผึ้งนกยูงงามๆครับ ดอกสวยๆเลยครับ ปาดเลยจ้าปาดเลย ปาดเลยครับดอกนี้ครับ ครับ โอ้ย
เอาเลยครับ
ไปจับเอา ครับดอกหนึ่งดอกสองครับ พี่น้อง
โอ้
อุ้ยงามๆครับ นี่อีกดอกหนึงบ่าวบอยสิเอาครับนี่ครับ เลยครับ ครับผม ดอกที่สองสวยๆเลยครับ นี่ดอกแรกบ่าวบอยครับนี่ดอกสองครับ นะครับผม ที่สามครับ ดอกที่สามที่สวยเลยจ้า ปาด อุ้ย ปาดเห็ดละโงกครับพี่ดินครับ เห็ดละโงก ว้าว ปาด อุ้ย ใหญ่อีหลีครับผมพี่น้อง ครับ ปาดพี่น้องสามดอกใหญ่ๆเลยครับ อุ้ย เก็บเลยจ้า อุ้ย ปาดเลยครับ อุ้ยพี่น้อง ปาดงามๆครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ สวัสดี FC ของบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานแล้วครับพี่ห้อยดินที่อีสานครับ แล้วก็ครับขอสวัสดีครับ FC ของน้องเมฆน้องไอ้นะครับผมพี่น้องแล้วก็บ่าวไก่โคกดอกลูกพาเราครับ มื้อนี้บ่าวบอยนะครับกับคุณยายไพ่นะครับกลับมา เลาะเบิงเห็ดนะครับผมพี่น้องมื้อนี้อยู่ดงแดงครับ อยู่ดงแดงอำเภอเมืองครับผมพี่น้องครับได้ยินว่าเพิ่นซาเพิ่นลือครับว่าเห็ดออกหลายครับ พี่ฮอดินเพิ่นไปปลุกแต่เช้าเลยครับผมพี่น้องก็เลยพากันมาครับกับคุณยายไพ่ครับบ่าวไก่บ่ได้มาครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวจังไหนมาลุ้นน้ำกันครับว่าสิโชคสิหมานบ่ครับผมสวัสดีครับ ดอกแรกแหกหมานครับพี่น้องครับ ว้าว จิ้มจิ้มเลยจ้า ยอดเลยครับดอกโอ้เห็ดผึ่งเขาครับพี่น้องนะครับ อุ้ยดอกบักใหญ่หนึงพี่น้อง โอ้ยบังนะครับ พี่น้องครับ ผึ่งน้ำอ้อยครับ ดอกหนึ่งงามๆครับผมพี่น้องครับ น้ำอ้อยของแท้ครับนี่ครับ นี่พี่น้อง เห็ดผึ้งน้ำอ้อยนะครับ โอ้ยพี่น้องครับ ว้าวเบิ่งในพี่น้อง
ก็บ่าวบอยครับผมเลย
โอ้ยเบิ่งเห็ดผึ้งนกยุงดอกนี่ครับพี่น้องครับ ปาดเอาเลยจ้าขอบคุณนะครับ เบิ่งน้ำพริกห้อยดินครับอันนี้ครับ
มาตาดี
หาหาแม่หาหานี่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 ป้าบอยเห็นอยู่นี่ครับพี่น้อง
สองดอกครับ
นี่ป้าบอยเห็นอยู่นี่ครับงามๆครับ นี่ครับผม ปาดเอาเลยจ้า งามๆ ครับผม
สวยเลยครับ
นะครับ หาแถวนี้แล้วแม่ อู้ เป็นหมู่เลยครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับ แม่ไปปาดเอาแม่ เร็วๆๆๆๆ ถือว่าท่านคน
โอ้ย ถือว่าท่านคนบ่ โอ้ย
โอ้ย ตาย
ได้เนาะ หยังนี่
มาแม่นพุ่น
นี่ดอกนี่ดอก
พุ่นดอกหนึงครับ
นี่ดอกหนึง นี่ดอกหนึง
ดอกหนึงงามๆ ครับพี่น้อง โอ้ย บ่าวบอยเห็นอีกแล้วดอกหนึงครับ สิไปเอาแล้วครับ
บ่าวดินก็บ่ได้เห็นนำเขา
นี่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 
โอ้ย บ่าวบอยก็ได้แล้ว
ใส่ โอ้ สวยๆ เลยครับ
โอ้ย ดอกยังงามเลยครับผมพี่น้อง โอ้ย ฮอยเหยียบ ผู้ใดเหยียบนี่ว่าแม่นบ่าวดินเหยียบบ่จักเมื่อกี้นี่
ค่ะ ข่อยเว้นพุ่นเด้ ข่อยเว้น
นี่ครับ ดอกงามๆ พี่น้องครับ เห็ดเผิ้งครับ เอาพี่น้องครับ อู้ย เบิ่งแน่ครับผมพี่น้องครับ เห็ดเผิ้งนกยูงดอกงามๆ ครับผม
ดอกงาม
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำคุณแม่ครับ คุณยายไพเพิ่นพ้ออีกแล้วครับ อู้ ดอกงามๆ จ้า กำลังงามเลยครับ ดอกตุ้มๆ เลยครับผมพี่น้อง ปาดเลยครับ ปาดเลย ปาดเลย โอ้ เลยจ้า เก็บเลย ปาดเลยครับ เห็ดเผิ้งขาวดอกงามๆ พี่น้องผม พุ่นนะครับ นะครับผม เห็ดเผิ้งขาวดอกงามๆ ครับพี่น้องครับ ว้าว ดอกสวยเลยครับผม เห็ดเผิ้งน้อยพี่น้อง เห็ดเผิ้งน้อยครับ ดอกงามๆ ครับ ขาบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ แกงแซ่บที่ได้ครับนี่ ครับ โอ้ย ขางามๆ เลยครับ ยาวๆ ครับ เบิ่งนะครับผมพี่น้องครับ เห็ดเผิ้งขาวครับ <laughs> แมงกินเพิ่นครับ เห็ดปวกพี่น้อง
ปวกตับดอกเดียวบ่ โอ้ย ยังแข็งอยู่เด้อาจารย์ นี่
แข็ง แข็ง
บ่าวบอยแข็งอยู่
แข็งอยู่ เอาแม่ เห็นตั้งแต่ใหญ่ตัว แม่เห็นตั้งแต่ เห็ดเผิ้งขาวครับ พี่น้องครับ ราคาเพิ่นอยู่ไสล่ะ ปื๊ด ครับ เพิ่นเห็ดเผิ้งน้ำอ้อยครับ อันนี้คือน้ำอ้อยของแท้เด้อครับผม พี่น้อง พี่ครับ ดอกน้อยๆ ครับ นี่ฮอยพี่น้องเพิ่นเคลียร์เอาครับผม นะครับ ฮอยเพิ่นเคลียร์เอาครับ พุ่นนะครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้น้ำอ้อยของแท้หวานครับผม หอม หวานหอมครับ รสชาติเพิ่นนะครับผมพี่น้องครับ หนึ่งดอกที่สวยครับ ครับผม นี่ เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยหัวเพิ่นสิเป็นกระปุ้มกระป้ำแบบนี้นะครับ หัวเพิ่นสิบ่เรียบนะครับ ครับผมพี่น้องครับ สังเกตเบิ่งได้ครับผมพี่น้อง หัวที่ต่างกันกับเห็ด ผึ้งน้ำอ้อยที่บ่าวบอยเก็บนะครับ ที่ต่างกันนะครับ หัวเพิ่น หัวที่บ่าวบอยเคยเก็บมานะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งในคลิปก่อนๆ นะครับ จะเป็นหัวแบบเรียบไปเลยนะครับ นี่ อันนี้คือ อันนั้นเป็นเห็ดเผิ้งขาวก่ำครับ หรืออีกเอิ้นว่าเห็ดเผิ้งน้ำอ้อยก็ได้ แต่ว่าตัวนี้นะครับ เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยของแท้นะครับ นี่หัวเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้ครับ กระปุ้มกระปำแบบนี้นะครับ สีม่วงๆ นะครับ ขาคือกันครับ ขาลายๆ คือกันครับผมพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกครับ กำลังสวดผู้วูออกพี่น้อง <laughs> ไข่เห็ดละโงกครับ กำลังตูนผู้วูครับผมพี่น้อง <laughs> โอ้ยพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกครับ สวดผู้อีกแล้วพี่น้อง ว้าว
หยังมาคือหมุนอยู่หกผู้เดียวนี่หน่อยหนึ่ง มันอีหยัง
เห็ดเผิ้งหวานครับพี่น้องครับ
นี่บ่ เห็ดเผิ้งหวาน
แม่นแล้วจ้า อ๋อ อ้าวพี่น้องครับ โชคหมาน โชคหมานครับ เห็ดละโงกกำพร้า <laughs> เห็ดกระโพก เห็ดละโงกกำพร้าดอกหนึ่งจ้า เห็ดละโงกจ้า พี่หัวดิน เห็ดปวกครับพี่น้อง เห็ดปวกแม่หม้ายยายไพ <laughs> จวยจวย เห็ดเผิ้งเทียนครับ พี่น้องครับ พี่น้อง พี่น้องครับ ได้ยินคนซาคนลือว่าเห็ดออกหลายว่าซั่น สองมื้อสามมื้อ สามมื้อสี่มื้อแล้วครับ มื้อนี้อันนั้น บีหัวดินเพิ่นเอากระต่าน้อย เพิ่นจับกระต่าน้อยได้สองกระต่า ผมว่า อุ้ย อายเจ้าคือกระต่าน้อยแท้ <laughs> ขามาเต็มกระต่านี่เฮ็ดจั่งใดวะ เพิ่นแฮงว่ามีแต่เห็ดเผิ้งนกยูงว่าซั่น มื้อนี้เปลี่ยนกระต่า พากันเอากระต่าใหญ่มา เบิ่งกระต่า กระต่าใหญ่ไผกับบ่กระต่าใหญ่ไผ บ่าวบอยก็เปลี่ยนเป็นกระต่าใหญ่มา บ่าวดินก็เปลี่ยนเป็นกระต่าใหญ่มา
โอ้ย ขำ ตายเลย จักกระต่าก็ไปส่ง
นะครับ เห็ดนางแหล่ดอกบักใหญ่หนึ่งครับผมพี่น้องนะครับ ว้าว ดอกใหญ่มากๆ เลยนะครับผม ว้าว ดอกสวยๆ เลยครับ ครับ นะครับ พี่น้องครับ อุ้ย เห็ดละโงกดอกนี้พี่น้อง เบิ่งนี่ครับผม ว้าว เก็บเลยจ้า <laughs> หาก็พ้อพี่น้อง พ้อดอกเห็ดละโงก นะครับผมพี่น้อง นะครับผม โอ้ เห็ดเผิ้งเขาดอกนี้พี่น้อง ปาด สวยๆ เลยครับ เผิ้งเขาอีกสองดอกงามๆ ครับ เก็บเลยจ้า โอ้ย พี่น้องครับ เห็ดผึ้งนกยูงดอกนี้ครับพี่น้อง ดอกสวยๆ เลยครับ ปาดขาเลยจ้า นะครับผม พี่น้องครับ เห็ดผึ้งเขาดอกงามๆ เลยครับผม อุ้ย พุ้นนะครับ ป้า พี่น้องครับ ดอกนี้ครับ อุ้ย เบิ่งเลยครับผมพี่น้อง
สวยกว่าเก่านี่
สวยกว่าเก่าครับ สวยจนสาย <laughs> นะครับผม พี่น้องครับ เห็ดไข่สวดผู้วูอยู่พี่น้อง มันหมานจ้า สวยๆ ผึ้งเขาจ้า อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย หัวแรงๆ นี่ โอ้ย สวยๆ เลยจ้า เบิ่งครับผมพี่น้องครับ ดอกสวยๆ เลยจ้า ครับ ปาดเลยครับ เด้อ มันมีแต่ใบไม้ มันตั้งบ่ได้ กล้องก็ได้ ขอบคุณนะครับพี่น้องครับ เห็ดหมวกนกยูงดอกงามๆ จ้า อุ้ยพี่น้อง อุ้ย ขาแบบงามเลยครับผมพี่น้อง เซ็กเลขมันบ่าวบอยเลยจ้า โอ้ย ไทยดูดอกนี้สิ
เตะหัวเบิด
บ่แม่น บ่แม่น แม่มันอันนี้
มันนอน
มันนอน มันนอน เขานอน จ้า ชัวร์ ดอกงามๆ ครับผมพี่น้องครับ สองดอก ห้าดอกครับ อยู่หม่องนี้ครับ ครับ ดิน เห็นเห็ดผึ้งนกยูงดอกหนึ่งครับ ใส่พี่พ่อดิน
นี่ดิ กำลัง หมู่เขาว่าดอกสวยๆ อันนี้บ่าวดินว่า
ดอกจ้อยๆ
จ้อยๆ
<laughs>
นี่
โอ้ เรียกอ่อยหอยเลยจ้า เบิ่งเลยครับผมพี่น้องครับ เห็ดผึ้งนกยูงจ้า สวยๆ เลยจ้า
เอากระต่ายใหญ่มาหลาย
โอ้ เป็นนำกระต่ายใหญ่มากนี่แหละพี่น้อง
กระต่ายใหญ่มากนี่ล่ะ
เดี๋ยวกูสิถาม กูสิไปบอกมันว่าไก่บ่
เออ เอากระพากันเอากระต่ายใหญ่มาจังซี่ล่ะ
เออ เป็นน้ำพี่ฮอดินนะพี่น้อง บ่าวบอย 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 เพิ่นโทรมาว่าเพิ่นส่งรูปส่งไลน์มา เห็ดออกหลายหลายว่าซั่น เออ เปลี่ยนกระต่าย เปลี่ยนกระต่าย
เปลี่ยนกระต่าย
รถฮอดรถเฮาพอดี ย่างไปย่างมา โค้งไปโค้งมา ก็มาฮอดรถพอดี ไป ครับผม ปาดพี่น้อง เบิ่งเด้อ อุ้ย พี่น้องครับ พี่น้อง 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 ปาด อุ้ย ปาด เห็ดละโงกครับ พี่ดินครับ เห็ดละโงก ปื๊ด พี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยครับผม พี่น้องครับ ว้าว ปาด อุ้ย ใหญ่อีหลีครับผมพี่น้อง ปาด พี่น้อง พี่น้อง บ่าวบอยพ้ออีกแล้วครับ อุ้ย พี่น้อง ปาด บักใหญ่เลยจ้า เพอเวอร์
บ่าวบอย
โอ้ โอ้ โอ้
ยังบ่าวบอย
เห็ดละโงกใหญ่จ้า
บ่ โอ้
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ครับ เบิ่งแน่พี่ห้อยดิน เบิ่งแน่
พี่ห้อยดิน
โอ้ สองดอกบักใหญ่เลยครับ ขอบคุณนะครับ
สวยนะจ๊ะ
คุณ
ใส่ ใส่
สุดยอด สุดยอดครับ
พี่น้องเบิ่งแน่
เอามาเฮียงกันเบิ่ง เอามาเฮียงกันเบิ่ง บ่าวบอยได้
ขอบคุณนะครับผมพี่น้องครับ ไหนคุณยายไพ่ถือโซ่เนี่ยอะ
อ้าว คุณยายไพ่ที่ถือโซ่ของบ่าวบอย
เบิ่งแน่ครับผมพี่น้อง อุ้ย ดอกเห็ดบักใหญ่หนึ่งครับผม
เบิดป่าเบิดดงบ่สองดอกเลย
ของบ่าวบอยครับ คนหมานตัว
ไปลุ้น
กันนะครับ ดอกบักใหญ่หนึ่งครับผม เห็ดละโงกครับ ยอดครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยมาพ้อเห็ดผึ้งนกยูงอีกดอกหนึ่งครับ สวยๆ เลยครับ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง ปาดเลยครับ ครับผม ดอกงามๆ ครับพี่น้องครับ อุ้ย อีกดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง บ่าวบอยพ้ออีกแล้ว อุ้ย สองดอกครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ เบิ่งแน่ครับผมพี่น้อง ดอกที่สองครับ ดอกที่สองสวยๆ เลยครับ นี่ดอกแรกบ่าวบอยครับ นี่ดอกสองครับ นะครับผม งามๆ ครับ บ่าวบอยพ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่ง ดอกที่สามครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ดอกที่สามครับ ดอกที่สามที่สวยเลยจ้า นะครับ ขอบคุณนะครับ พี่น้องครับ เบิ่งนะครับผม เห็ดผึ้งนกยูงงามๆ ครับ ดอกสวยๆ เลยครับ ปาดเลยจ้า ปาดเลย ปาดเลยครับ ดอกนี้ครับ ขอบคุณนะครับผมพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งสามดอกนี้พี่น้อง เบิ่งแน่ พี่น้องครับ เบิ่งสามดอกนี้พี่น้อง ขอบคุณนะครับ อุ้ย บ่าวดิน อ้ายให้อันนี้นะ
นี่ดอกหนึ่ง
เออ นั่นเนี่ย นี่ละดอกหนึ่งอ่ะ เห็นแล้ว นั่นดอกหนึ่ง เอาแม่
โอ้ ดอกสวยเลยครับ
โอ้ย อ่ะ จับเอา ครับ ดอกหนึ่ง ดอกสองครับ พี่น้อง
โอ้
ย งามๆ ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง บ่าวบอยสิเอาครับ นี่ครับ
ของคุณยายไผ่ปะเนี่ย
บ่ ของเฮานี่แหละ ของเฮานี่แหละ มึงดอกนี้ครับ พี่น้องครับ อุ้ย พี่น้อง ปาดเลยจ้า สวยๆ ครับ นี่ดอกหนึ่งนำคุณยายไผ่ครับ สวยๆ ครับ แม่ นั่น เห็ดละโงกปะนี่
ค่อยไป
อ้ายเด้อเด้อ อ้ายเด้อ
ไปเด้อ ไปเด้อ
โอ้ย งามๆ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดละโงกนำพี่เฮาดินครับ
ไปย่างๆ อยู่
อุ้ย แม่เจ้าเสียย่างหม่องนี่ตัวละเมื่อกี้นี่
พี่น้อง
ปาด หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง
โอ้ย เห็ดละโงกพี่น้อง เก็บกันครับ เก็บกันครับ
พุ่นน่ะ สองดอกอ้าย ฟังทางนั้นอ้าย
โอเค
คนนี้ อุ้ย สามสี่ ห้าดอก
พอดี บ่าวดินเตะออกพอดี
ห้าดอกพอดีครับอยู่นี่ ปาด อีแม่ก็ย่างมานี่ตัวละแม่คือบ่เห็น ข่อยก็ย่างมานี่คือกัน ข่อยยังบ่เห็น ข่อยย่างไปพุ่น ข่อยก็ย่างมานี่ ข่อยยังบ่เห็นอยู่ ครับ เห็ดละโงกครับ เก็บเลยแม่จ๋า
เห็ดละโงกจ้า ดอกนั้นเก็บเอาเลย
นี่ครับ ดอกหนึ่งนำบ่าวบอยครับ เบิ่งแน่ครับผมพี่น้อง ว้าว ครับผม ดอกสวยๆ เลยครับ
สวยๆ นะ โอ้ย มีดอกหนึ่งอาจารย์
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแม่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ อู้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ขอบคุณนะครับ มาเก็บเลยแม่ เก็บเลย เก็บเลย ขอบคุณนะครับ ดอกงามๆ ครับ อุ้ย ดอกตุ้มๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนำกันอีกครับ เห็ดเผิ้งเขาดอกหนึ่งครับ เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ย แมงกินแล้วพี่น้อง <laughs> แมงกินครับ แมงกินแล้ว อิ่มแล้ว บ่าวบอยก็จะกินต่อ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับผม ปวกฟันพี่น้อง <laughs> เห็ดปวกฟันสามดอกครับ เกิดมาได้ไงอะ สามดอก อึ๊บ ครับ เห็ดละโงกพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ
เห็ดละโงกกำพร้า
<laughs> ไม่ได้ฉีดยาโปลิโอเลยค่ะ นี่พี่น้อง อุ้ย ไข่ใหญ่เด้อแม่
ไข่ใหญ่บ่
ไข่ใหญ่
แม่น
ปาด
เอาอยู่ดอกนึงดู
โอ้ย
บอกเขาเห็นเขาเคลียร์หรอแม่
ไข่เห็ดละโงกขาวใหญ่ครับ ใหญ่ครับ
เคลียร์บ่เบิ่งคุณยายไผ่
ครับ นี่ห้อยเขาเจ้ากิมเอา
กิมเอาหัวมันก็อีกตัวหนึ่งเขาเจ้าบ่
แม่นแล้ว ดอกสวยๆ
แล้วเขาตายที่เกิดยังบ่เห็น เก็บเห็ดอีหยัง
งามครับ
ตาดีเว้ย
บุญครับผม ไข่ละโงกอีกไข่หนึ่งครับ สวยๆ เลยครับ
พ่อเห็ดดอกหนึ่งดอกห้าบาทน้องสาง
บุ้ย แม่เดี๋ยวแป๊บนึง
เจ้าอยู่บ่
เอาจุจ้า พี่น้อง เห็ดผึ้งเขาครับ เห็ดผึ้งข้าวใหญ่ บุ้ย อีพ่ออีแม่จ๋า นะครับ ขาแข็งเจิดเถิดเลยพี่น้อง ขอบคุณนะครับ
ไหนอีกอันหนึ่ง
เนี่ย สองดอกของหนูอ่ะ
หนูก็เอาไปที่
สองดอกใหญ่ๆ เลยจ้าพี่น้อง มาเนี่ย
เลย
อุ้ย พี่น้อง
โอ้ย ไม่ออก
นะครับ ป้าพี่น้อง สามดอกใหญ่ๆ เลยครับ อุ้ย บังเนี่ย น้องจ๋า เก็บเลยจ้า อุ้ย ปาดเลยครับ อุ้ย พี่น้อง ปาด งามๆ ครับ
โอ้ย พี่น้อง
เบิ่งเนี่ยพี่น้องครับ
เบิ่งไหม
สุดยอดเลยครับผม
ยอดเห็ดเลย
เนี่ย
เดี๋ยว
เนี่ย เอาตัวนี้ออกให้นะ
เดี๋ยวกล้องก็ได้
เลย
เก็บเลยนะ
สวยเลย เอ้า
เก็บเลยจ้า
เก็บ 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 โอ้ย เห็ดเผิ้ง
บ่ปาดเลิกดอกเอาไว้เพิ่นเป็นเสื้อ
แม่นเอาไว้ปาดเสื้อ
พี่น้อง
พี่น้อง แม่ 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 ข่อยเห็นดอกนั่นแม่
เอาปาดเลย
ข่อยเห็นดอกน้อย
สูดกล่องบ้า
ได้ดอกน้อยอันนึงบ่เอา
ปาดเอาแม่ ปาดเอาจั่วๆ แม่ปาดดอกนั่นให้แน่นั่น ปาดดอกนั่นให้แน่
พี่น้อง เก็บ เก็บ ไม่ใช่ เก็บ เก็บ
นี่ ของบ้าบอย <laughs> เอ้ย พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาละครับ โอ้ย พี่น้อง
อันนี้
โอ้ย นะครับ
อ้าว
สุดยอดเลยครับ
จ้า
คุณของพี่ฮอดินครับ
ดอกบักใหญ่
อันนี้ของบ้าบอยครับนี่
ครับผม
โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง
ขอบคุณครับ
เลยพี่น้อง
ครับ งามงาม
โอ้ย งามงามครับผมพี่น้อง ตัดเลยจ้า
ยายไพ่ พอสองดอกอยู่ทางนี้
นะครับ ได้แม่ แม่ปาดเลย
ปาดเลยบ่
ปาดเลยจ้า
เพื่อเงามัน
โอ้ มาดอก
โอ้ย ดอกงามงามพี่น้องมึงเนี่ย
ยายไพ่ปาด
โอ้ย แดงจึ่งครึ่งนะครับ เอาแม่
ตัวนี้นอนเนาะ
ตัวนี้มานอน นอนอูนอนเป
เห็ดผึ้งน้อยครับ ผึ้งน้อยครับ แกงหวานๆ ครับ ครับผม ครับผม ป๊าด พี่น้องครับ ตรงนี้พี่น้อง พื้นที่ครับ บ่าวบอยพอเห็ดผึ้งนกยูงใหญ่อีกแล้วครับผม ดอกสวยๆ เลยครับ เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ย เพิ่นอยู่ป่าหก ขออนุญาตบาดคำแปลงก่อนเด้อครับ พี่น้องครับ ขอบคุณนะครับ คุณนะครับผมพี่น้องอุ้ยพี่น้องเอ้ย ตัดเลยจ้าตัดเลยจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ยพวกหัว แดงจึ้งคืนครับผมพี่น้องป้าด บู๊ผลครับอีกดอกนึงครับพี่น้องครับ เห็นอีกแล้วครับเดี๋ยวไปเก็บน้ำกันครับ บางแน่พี่น้องผม ดอกที่สองครับดอกที่สองมูนี่ครับ ว้าว โอ้ดอกที่สองงามๆครับนะครับ ดอกสวยๆเลยจ้า พี่น้อง เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ ดอกที่สาม พี่น้องดอกที่สามดอกที่สี่ ดอกที่ห้า ปื๊ดพี่น้อง เก็บด้วยกันเลยจ้าเพิ่นกำลังสิ เป็นอันนี้ขึ้นมาครับผมพี่น้องนะครับ โอ้ยดอกที่สามนี่ครับ ดอกที่สี่ครับพี่น้อง มาเลยครับ โอ้ยเบิ่งแน่ครับผมพี่น้องครับหัวเห็ดผึ่งนกยุงครับ อันนี้ดอกที่ห้าครับ ดอกที่ห้าของวันนี้บ่แม่นวันนี้ ดอกที่ห้าของมูนี่ครับผมพี่น้องครับ นะครับผม ดอกสวยๆเลยจ้า นี่ครับผมพี่น้องครับ ดอกที่หกของมูนี่ครับ โอ้พี่น้องครับ ดอกที่หกครับของอีกหมู่หนึ่งครับ ดอกที่เจ็ดจ้า โอ้ หมู่นี่บ่าวบอยพ่อเจ็ดดอกแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันอีกครับสิมีอีกบ่ครับ นี่ดอกที่แปดครับ เบิ้งนะครับผม ป้าดอกที่แปดดอกที่แปดจ้า ที่แปดครับผลครับดอกที่เก้าครับมาเบิ้งน้ำกันครับ ผ่านเลยครับ อุ้ย ครับผม พี่น้องเห็ดผงนกยุงครับ นี่ยาไผ่มาเอาดอกนี่ยาไผ่ เราจะเอาดอกนั่นสั่นเอาคนละดอกอุ้ยแม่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  <laughs> คนละดอกมีสามดอกได้คนละดอกพอดีครับผมพี่น้อง ป่าเลยจ้า นะครับดอกงามๆครับ คุณยายไผ่ปาดแล้วครับผม
โอ้เห็ดผงงูครับ
ดอกงามๆครับ
สองดอกน้อยๆครับ
นะครับดอกนึงดอกง่ายหนึ่งพี่น้อง
เอาไปเฮ็ดเผิงให้ล่างปล่อย
ฮะ
ให้เผิงดอกนี้
ปาดเห็ดเพิงอันเขาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดเพิงเขาครับดอกบานนี่เบิ่งดอกตูมพี่น้อง
สองดอก
ดอกตูมครับ นะครับ โอ้ย ดอกแบบใหญ่ ว่า เออ ปาดเอาเลยแม่
เอาขึ้นเนาะ
เออ เอาเลย มันหักแล้ว ใส่แม่ โซ่เนี่ย ปาด ดอกงามๆ พุ่นน่ะ อุ้ย ดอกนี่
ดอกนี่นะ
นะครับ
อิหยัง
มึงเห็ดเผิ้งเขาแม่ แม่เอาคนละดอกแม่นี่ คนละดอก คนละดอก ครับผมพี่น้อง คนละดอกครับ ยังแข็งอยู่บ่ โอ้ แข็งอยู่ครับผมพี่น้องนะครับ อาดไข่เป็ดยังพี่น้อง ไข่เป็ดหรือไข่นกนี่พี่น้อง ปะ โอ้ย <laughs> โอ้ย พี่น้อง <laughs> สมอคือตายเด้อ <laughs> โอ้ย มึงเนี่ยพี่น้อง <laughs> มึงเนี่ยพี่น้อง ลูกบอล ลูกบอล <laughs> โอ้ย จะมาตั๋วกันอยู่ในดงเนาะวันนี้ <laughs> พุ่นนะครับ <laughs> ตั๋วไว้อีกก่อน
คันมัน
โอ้ คืองามแท้
เออมันเห็นได้พุ่นเจ้าหนึ่ง
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สามดอกเลยพี่น้อง
บัดนี้ นี่จักสิเราเขาเจ้ามาเอา
นี่เขาเจ้าเคี่ยวเอาจังซี่แล้วเนาะ
เออ
เห็ดเผิ้งเขาเด้อครับผมพี่น้อง โอ้ย งามงามพี่น้อง
เห็นได้ตาบ่ดีอีหลีเติบ
ปลาขาบักยาว 1 เมตร เบิ่ง เบิ่งข่อยปาดบักใหญ่
แล้วเป็นเคี้ยวเนี่ย
พุ่นน่ะ
เออ
พุ่นนะครับ
มันสีเดียวกันกับใบตอง
น้องบ่เห็นแล้วดอกหนึ่งครับ สองสามดอกครับ สามดอก สามดอก บ่เห็นสามดอก
พูด พูด พูด
นี่ละ
ห้าดอก
พี่ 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 คุณยายไผมาเอาทางนี้สองดอก สามดอกนี่
เอาน้ำแน่
นี่สามดอกนี่เด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ
จ้า
หนึ่ง เบิ่ง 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 พี่น้อง นั่นละอยู่หั่น สามดอกอยู่หั่น พี่น้อง
กำลังขึ้นเลยเดี๋ยวว่าบอยอยู่ใต้ๆ นั่น
คุณยายไผเราเอาโลด คุณยายไผเพิ่นเอา
เก็บ เก็บ คุณยายไผ
โอ้ เอามีดปาด เดี๋ยว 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 แป๊บนึง ขอถ่ายก่อนนะจ๊ะ แบ่งๆ กัน โอ้ โอ้ โอ้
บ่ได้ว่า บ่ได้ว่า
แบ่งๆ กันจ้า
แดงๆ จุปุจิปิอยู่พุ่นครับ
ขอบคุณนะครับ งามๆ ครับพี่น้อง เอาแม่ เอานี่ นี่ก่อนแม่ เอาเลยจ้า เอาเลย
เก็บ เก็บ คุณยายไผเก็บ
หนึ่งขา
เอาลึกๆ แต่นะ คนนี้อัน
นี่หรือขา
นี่หรือขา นี่แม่ดอกนึงนี่ นี่ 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 สี่ดอก ดอกที่สี่ เห็นบ่นี่ เออ
ห้อย หลายอยู่ได้เหรอสัน
โอ้ แต่หลายก็พออีก เขาได้สองดอก
เออ เจริญ
อี้ พุ่นน่ะ พี่น้อง พุ่นนะครับ
ครับ สวยงามจังเลย
อยู่น้ำกันอีกครับ ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งปาดเอาแม่ ปาดเอา
อุ้ย หลายดอกอยู่
ปลากำลังขึ้น
ปาดเทิงนี้เนาะ
เออ แม่นแม่นแม่น
มันยัง
ยังดอกหน่อยเต็มนึงครับ
มันเป็นเชือก
ปลูกไว้เหมือนเดิมจ้า
เป็นก็สิได้เป็นบ่ได้เป็นเขามา
ดอกน้อย ดอกน้อย อยู่หั่น ยายไผ ดอกน้อยอยู่หั่น นั่น นั่น อยู่แถวกระตาน่ะ
ดอกงามๆ ครับ
พี่น้อง หยุดเดียดเจ้านั่น
พี่น้องมึงเห็ดดอกนี่ครับ
เห็ดหยัง
โอ้ย เห็ดละโงกใหญ่แม่เบิ่งแน่
โอ้ย ใช่
พุ่นน่ะ
ป้าด นี่ละโงกอีหยังมาดอกใหญ่
โอ้ย ดอกมัก ดอก
สร้างมาพ้อแท้
โอ้ย
ตาคน
ปาด
นี่ละโงกใหญ่
ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องพุ่นนะครับ ครับ
จะไปพ้อเห็ดละโงกครับ
เมื่อกี้บ่าวบอยก็พ้อ
บ่าวบอย ดอกหนึ่ง แฮงพ้อดอกใหญ่
ให้พี่น้องเบิ่งบ่าวบอย
เมื่อกี้บ่าวบอยพ้อดอกนี้ครับ
นี่บ่าวบอยพ้อดอกนี่ แฮงงามนี่ อันนี้ของยายไพพ้อ
มันครับ อีกไข่หนึ่งครับผมพี่น้อง เก็บเลยจ้า อุ้ย ไข่งามๆ พี่น้องนะครับ
สวยเลยจ้า
นี่ครับ พี่น้องครับ เห็ดเผิ้งขาลายครับ ดอกเดียวบ่ ครับ เผิ้งขาลาย ขมอำลำแซ่บๆ ครับ พี่น้อง เบิ่งเห็ดเผิ้งน้อยครับ นี่เพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ้งน้อยครับ
เห็ดเผิ้งน้อยจะดอกใหญ่
เห็ดเผิ้งน้อยจะดอกใหญ่ เห็ดเผิ้งน้อยจะดอกใหญ่มึงที่ครับผม นี่แซ่บๆ ครับ
เห็ดละโงกตั้ง
ครับผมพี่น้องครับ สรุปผลงานของเช้าของวันที่ 17 บ่ายมื้อนี้
17
กรกฎาคมครับ เบิ่งพี่น้องหาไปหามาก็ได้อีหลีครับผมพี่น้อง นี่กะต่าบ่าวบอยครับ กะต่าบ่าวบอย กะต่าบ่าวบอย เห็ดเผิ้งนกยูงครับ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง ตาบ่าวดินครับ พอได้แกงครับผมพี่น้อง คันบ่มาเลาะกะจักสิจังใดครับผมพี่น้อง มื้อนี้มาดงใหม่เด้อครับ ดงแดงครับ ดงแดง ดงแดง อำเภอเมืองครับ นี่ครับ นี่กะต่าคุณยายไพก็ได้งามคือกันครับ เห็ด มีแต่ดอกงามๆ ทุกคนเลยครับผม เบิ่งเลยครับผม พู้นนะครับพี่น้อง ยังงาม ยังงามเลยครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ทีมงานเด้อครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน แล้วก็พี่เฮาดินถิ่นอีสานครับ น้องไม้ น้องไอ้ เจ้าหน้าที่อีสานพาเลาะ แล้วก็บ่าวไก่โคกดอนวัวครับ นี่คุณยายไพมานะครับ บ่าวไก่เพิ่นบ่ได้มาครับ
ไปธุระ
นะครับผมพี่น้องครับ
ไปงานเพิ่น
สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนครับผม สวัสดีครับ ครับผม พบพ้อกันใหม่ครับ อยู่ดีมีแฮงครับผม บ๊ายบาย พ้อกันใหม่ครับ มื้อหน้าครับ น้องมันมาเก็บเห็ดครับพี่น้องครับ โอ้ เป็น 10 ครับผมในคันรถครับ เพิ่นเพิ่งมาครับผม บ่าวบอยก็สิออกเมือแล้วครับ แต่พี่น้องมันกำลังเข้ามาครับ นะครับ